อยากผสมสีบัตเตอร์ครีมให้เข้ม แต่ก็กลัวจะเกิดอันตรายนะคะ วิธีการไหนที่เราจะผสมสีให้เข้ม ถูกใจแล้วก็สามารถนำไปใช้โดยไม่เกิดอันตรายด้วย ฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ หลายคนที่เข้ามาทำขนมขายนะคะ ก็มักจะซื้อสีน้ำมาผสมสีในการทำบัตเตอร์ครีมต่างๆอยู่แล้ว เพราะว่า 1 หาซื้อง่าย 2 แล้วก็ราคาถูก แต่ยิ่งเราใส่สีมากเท่าไหร่นะคะ อันตรายก็อาจจะเกิดกับผู้บริโภคได้ค่ะ เช่นสีแดง สีเขียว แม้กระทั่งสีเหลืองนะคะ เราจะใส่ให้สีเข้มไปตั้งแต่แรกเลยอะ ส่วนใหญ่ค่าสีจะเกินตามกฎหมายที่กำหนด เชฟมดก็เลยอยากจะมาแชร์ 2 วิธีค่ะ ที่ตัวเองก็ลองนำไปใช้ดูแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าทำให้สีบัตเตอร์ครีมเนี่ยมันมีสีที่เข้มกว่าปกตินะคะ ทั้งๆที่ใส่สีในปริมาณที่เท่าเดิม วิธีแรกนะคะ ก็คือเชฟมดเนี่ยจะตีบัตเตอร์ครีมที่เราผสมสีแล้วเนี่ยไปเรื่อยๆ ด้วยความเร็วแบบช้าๆนะคะ ด้วยหัวตีใบไม้ แล้วก็ค่อยๆทยอยปาดอ่างไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะตีไปเนี่ยถึงประมาณ 20 นาทีเลย วิธีการนี้จะทำให้สีเนี่ยมีลักษณะที่ค่อยๆเข้มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มันคือการเอาอากาศในบางส่วนเนี่ยเข้าไปแทนที่นะคะ แล้วก็ให้สีเนี่ยมันแตกตัวได้ดี หากเรานะคะเทียบกับการผสมสีด้วยมือ คือใช้ไม้พายคนไปเรื่อยๆเนี่ย สีมันจะแตกตัวได้ช้ากว่า ในกรณีที่เราผสมเยอะๆ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ วิธีนี้อาจจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้ว แต่บางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยิน ก็คือให้เอาบัตเตอร์ครีมที่เราผสมสีเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ไปอังบนน้ำร้อนนะคะ สักประมาณ 5-10 วินาที หรือบางคนก็แนะนำว่าให้เอาไปเข้าไมโครเวฟสักประมาณ 10-15 วินาที แล้วก็นำออกมาคนนะคะ จนสีเนี่ยค่อยๆเข้มขึ้น แต่วิธีการนี้ก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง คือเมื่อบัตเตอร์ครีมมันโดนความร้อนแล้วเนี่ย มันก็จะมีการละลายหรือว่า melt ไป เราก็เลยต้องเอาบัตเตอร์ครีมเนี่ยกลับไปแช่เย็นนะคะ แล้วก็ค่อยๆเอามาตีใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เม็ดสีของมันเนี่ยมีความชัดขึ้น แล้วก็บัตเตอร์ครีมเนี่ยก็มีโครงสร้างที่ฟูขึ้นมานั่นเอง แต่เจ้าวิธีการที่นำบัตเตอร์ครีมไปแช่แข็งหรือไปแช่เย็นแล้วนะคะ แล้วมันเกิดการแข็งตัวแล้ววิธีการเอาเขามาตีซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะต้องค่อยๆตีเขาด้วยความเร็วต่ำนะคะ ไปเรื่อยๆ จนบัตเตอร์ครีมของเรามีลักษณะที่นุ่มลงนะคะ แล้วเราก็ค่อย speed เป็นความเร็วปานกลาง แล้วก็ขึ้นไปความเร็วสูงสุด ไม่อย่างนั้นบัตเตอร์ครีมของเรามันจะแปรสถานะกลายเป็นเนยเฉยเลย สายแต่งเค้กนะคะ ที่ชอบแต่งเค้กสีสันสดใสเนี่ย ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูค่ะ เชมโมเชื่อว่าวิธีการเหล่านี้ก็จะทำให้เราทำขนมได้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขายได้อย่างหมดห่วงแน่นอนค่ะ